ในการทำมาหาเลี้ยงชีพทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราซึ่งเป็นตัวรับผิดชอบตนเองต้องเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะต้องทำให้ถูกต้องดีงาม ไม่เช่นนั้นจะเกิดความเดือดร้อนเป็นข้าศึกต่อตนเองเพราะการกระทำไม่ดีของตน อะไรเป็นภัยก็ไม่สู้ตัวเป็นภัยต่อตัวเอง อันนี้ร้ายแรงมาก ทำให้ทุกข์ให้จน ก็เราเอง ทำให้เกิดความเดือดร้อนก็เราเองเป็นหลักใหญ่ นี่เราพูดในวงปัจจุบัน เป็นมันวันไป ไปติดคุกติดตารางก็เราเอง เป็นผู้ทำไม่ใช่ผู้อื่นทำ เรื่องเราก่อเหตุเป็นเรื่องสำคัญ เราเป็นอิสระ ตามความของโลกนิยม หรือเป็นอิสระตามโลกนิยม แต่ก็มีสิ่งบังคับภายในจิตใจให้เราต้องทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิดพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ถึงกับเกิดความเดือดร้อนแก่ตน อันนี้ ทางพระพุทธศาสนาท่านให้ชื่อว่ากิเลส คือข้าศึก มีภัยมากน้อยตามส่วนของมัน ที่มีอยู่และแสดงออกหรือผลักดันให้เราคิดพูดทำ ในสิ่งที่เป็นความ เรื่องของกิเลสนี้จะไม่พาให้คนคิดพูดทำดีเลย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะจึงเป็นการฝืนสิ่งเหล่านี้ คำว่าฝืนต้องเป็นความลำบาก ถ้าไม่ฝืนก็ไม่ลำบาก แต่จะต้องเป็นไปตามสิ่งที่ถูกล่า นั้นไป เสมอให้เกิดความลำบากในภายหลัง ไม่มีผู้ใดจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถในอุบายวิธี ฝึกตนเอง และฝืนสิ่งเหล่านี้ ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าไปได้ในโลกทั้ง เพราะคนสามัญธรรมดาทั่วไป แม้จะ มีความคิดการพูดการทำเป็นภัยต่อตัวเองอยู่วันยังค่ำ ก็ไม่ทราบว่า สิ่งที่ให้เป็นภัยนั่นคืออะไร และจะแก้ด้วยวิธีใด มีพระพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นผู้ทราบมาก่อนใครๆทั้งรู้เหตุรู้ผลของมันนั้นได้ ตลอดวิธีการแก้ไขดัดแปลง หรือถอดถอนสิ่งเหล่านั้น ที่เป็นภัยต่อตนอยู่ ให้ออกไปได้โดย วิธีที่ฉลาดแหลมคม อันเป็นโอวาทสั่งสอนพวกเราอยู่ณบัดนี้ ล้วนแล้วแต่โอวาทที่มีความฉลาดแหลมคมและได้ผลเป็นที่พึงพอพระทัยมาแล้วทั้งสิ้น คือพระองค์ ได้ทรงทดสอบ ทุกสิ่งทุกอย่างกับพระองค์มาแล้ว นอกจากนั้น นำมาสั่งสอนสัตว์ให้ได้ผลประโยชน์เป็นลำดับมา ธรรมจึงไม่มีอะไรที่จะ จริงเท่า ธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะใจบริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งเป็นพิษเจือปน เหมือนใจพวกเราทั้งหลาย ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งที่มีพิษที่มีพิษเจือปนอยู่เสมอ เราอยากเป็นคนดี มีศักดิ์ศรีมีความสุข มีความร่มเย็นแก่จิตใจตน ทั้งปัจจุบันและอนาคต จึงจำต้อง จะยากลำบากก็เถอะ เพราะเป็นทาง ถ้าไม่รู้ แต่ เรียกว่าแรง สิ่งต่ำตามเป็นส่งใจเรา ความต่ำตามนี้ ต่ำตามโดยสายคำของนักปราชญ์ แต่เป็นสิ่งที่ ชอบอยู่สูง บนจิตใจของสัตว์ เสมอ ไม่ยอมอยู่ต่ำๆ ท่านเรียกว่าสิ่งต่ำตามนั้น สิ่งที่นักปราชญ์ท่านเรียก แต่สิ่งที่ต่ำตามนั่นแหละ ชอบอยู่สูง อยู่บนหัวใจ ของสัตว์ทั่วๆไป สิ่งที่อยู่สูงจึงอาจเอื้อมยากสำหรับสามัญชนเรา ที่จะคว้าลงมาเหยียบย่ำทำลาย ให้หายจากไปจากใจนั้นเป็นสิ่งที่ต้องฝืนอย่างมากมาย ทั้งพระพุทธเจ้าและสาวกท่านเคยฝืนมาแล้ว และเป็นผู้เหยียบย่ำทำลายสิ่ง ต่ำทรามทั้งหลายเหล่านี้ ให้แหลกแตกกระจายไปจากพระทัยและจิตใจ พร้อมทั้งความเห็นโทษของมันแล้วประกาศก้องกังวานในโลกทั้งสามนี้เป็นเวลาได้ 2,500 กว่าปีเศษมาแล้ว เฉพาะพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าที่ทรงพระนามว่าพระโคดม หรือพระสมณโคดม เราทั้งหลายยังเห็นสิ่งเหล่านี้ดีงามอยู่ตราบใด สิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่บนศีรษะคือใจของเราตราบนั้น จะไม่มีวันลง มาจากบนบ่าเราเลย ต้องกดต้องถ่วงให้รับความลำบากลำบน เพราะความรักความชังความโกรธความเกลียด สิ่งเหล่านี้มีแต่ เครื่องกระเพื่อม เขย่าจิตใจให้ผิดปกติ ให้ชอกช้ำขุ่นมัวอยู่เสมอ ใจของสามัญเราธรรมดาจึงไม่มีเวลาเป็นปกติสุขได้ ต้องถูกก่อกวน ให้เกิดความกระเพื่อมขุ่นมัวอยู่เสมอ ไม่เหมือนจิตใจของพระขีณาสพเจ้าที่สิ้นจาก สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไปแล้วโดยสิ้นเชิง ท่านที่กล่าวเหล่านี้เป็นท่านที่สมบูรณ์เต็มที่ ถ้าน้ำก็เรียกว่าใสสะอาดเต็มที่ไม่มีตะกอนอยู่พ้นแม้นิดหนึ่งเลย อาบบีบใช้สอยไม่ต้อง กลั่น ต้องกรอง เพราะเป็นธรรมชาติที่สำเร็จโดยสมบูรณ์แล้ว ส่วนจิตใจของพวกเราทั้งหลายซึ่งเต็มไปด้วย ตมด้วย โคลนนี้ จะต้องได้ซักฟอกจะต้องได้กลั่นกรองด้วยสารส้มคือความเพียร ท่านเรียกว่าตปธรรม ความแผดเผากิเลสทั้งหลายด้วยความเพียร โดยมีสติปัญญาเป็นเครื่องกำจัด มีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลัง ให้ท้อถอยอ่อนแอ ผู้ใดจะเป็นจิตตถาคต ต้องพยายามกำจัดความท้อถอยอ่อนแอ ออกจากใจเพราะความท้อถอยอ่อนแอนี้เป็นฉากหนึ่งของกิเลสหรือเป็นเครื่องมืออันหนึ่งของกิเลส ที่นำ มาใช้อย่างออกหน้าออกตา ความชอบเข้ามักง่ายความไม่คิดอ่านไตร่ตรองเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ความ โง่ความมักง่าย ทั้งนั้น ให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นภัยเป็นลำดับลำดับ การปฏิบัติตัวเองจะเป็นคนจริงจังจะเป็นคนมีเหตุมีผลจะเป็นคน ชอบใคร่ครวญ ในเรื่องต่างๆแล้วเกิดอุบายวิธีขึ้นมาเรื่อยๆไม่ใช่นอนเฝ้านั่งเฝ้า ร่างกายอยู่เฉยๆ ความฉลาดอยู่เฉยๆไม่ฉลาด ถ้าไม่เป็นนักคิดนักอ่านไตร่ตรอง ความฉลาดไม่มีแก้กิเลสไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นประเภทใดของกิเลส ขั้นสมาธิความสงบนั้นเพียงกิเลสหมอบลงไปชั่วระยะกาลเท่านั้น แต่จะถอดถอนด้วยปัญญา ทั้งสิ้น ไม่ว่ากิเลสประเภทหมอบหรือประเภทฟุ้งเฟ้อประเภทใดๆก็ตามทั้งส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดจะหนีสติปัญญาไปไม่พ้น กรุณาฟังให้ถึงใจ นี่ได้เคยปฏิบัติมาไม่ใช่โอ้อวดหมู่เพื่อนได้เห็นโทษ เห็นคุณของกิเลส ได้เห็นโทษของกิเลสได้เห็นคุณของสติปัญญา มาอย่างเต็มใจ ไม่มีที่ต้องติสติปัญญา ว่าทำการอะไรๆไม่เกิดประโยชน์ นี้จะเกิดประโยชน์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสติปัญญาที่แหลมคมที่สุดสามารถ ฟาดฟันกิเลสประเภทแม้ละเอียดสุดให้กระเด็นออกไปจากใจได้ เพราะอำนาจของสติปัญญาเป็นสำคัญ หลักสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปซึ่งเป็นองค์ของมรรคนี้คือหลักใหญ่ของมรรคทั้งหลาย เราไม่ประสงค์อยากจะเห็น พระเณรของเรางุ่มง่ำง่าม โดยไม่ใช่คิดใช้ความคิดอ่านไตร่ตรองอะไรทั้งนั้น ทำอะไรก็ หนักใจในเรื่องเดียวนี้มาก เพราะความหนักใจอันนี้เราหนักใจเรื่องของกิเลสภายใน ว่าจะถอดถอนได้ด้วยวิธีใดเมื่อสติปัญญาไม่มีแสดงความแยบคายออกมาให้เห็นบ้างเลย นี่เป็นข้อหนักใจเพราะเหตุนี้ จึงต้องย้ำเสมอ นั่งอยู่ให้ใคร่ครวญยืนอยู่ให้ใคร่ครวญ เรายังไม่สามารถอาถรรพ์ที่ใคร่ครวญเรื่องอื่นใคร่ครวญเรื่องที่มีอยู่กับตัวเอาอวัยวะร่างกายของเรา ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกในอวัยวะทั้งหมดทั้งภายนอกภายใน คลี่คลายออกมาแยกแยะออกมาดูสภาพของมันให้เห็นตามเป็นจริง จะจริงในทางอสุภะก็ตามจะจริงในความจริงของมันก็ตาม ตามหลักธรรมชาติของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็ตามให้จริงด้วยปัญญา เราจะเห็น ความถอนจิต ที่เป็นตัวอุปทานนั้นออกมาจากสิ่งเหล่านี้โดยลำดับเมื่อปัญญาซึมซาบไปถึงไหน ถ้าไม่ใช้ปัญญาแล้วลำบาก ที่จะทำจิตให้ หายกังวลจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ นอกจากมีความกังวล ยึดถือในสิ่งนี้แล้ว สิ่งภายนอกก็ยังเป็นภาระที่จะต้อง ยึดถือแบกหามไปอีกด้วย เช่นติดรูปติดเสียงติดกลิ่นติดรสเครื่องสัมผัสต่างๆเพราะความติด อวัยวะของตัวเองเป็นหลักใหญ่ เวลาทุกข์ทุกข์มาก เพราะกิเลสเหยียบย่ำทำลายนั่นเองไม่ใช่ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์มากเพราะการฝืนกิเลส จะเอาชนะกิเลสก็ทุกข์มากเหมือนกัน แต่ทุกข์เพื่อสุข ทุกข์อันนี้ไม่ใช่ทุกข์เพื่อทุกข์หรือไม่ใช่ทุกข์เพิ่มทุกข์ หรือทุกข์เพื่อเพิ่มทุกข์ แต่เป็นทุกข์เพื่อจะถอนทุกข์ออกไปได้โดยลำดับ ไม่ว่าสมาธิหรือไม่ว่าปัญญา การเหมาะสมเวลาใดให้ทำหน้าที่นั้น ไม่ต้องคิดว่าสมาธิจะมาก่อนปัญญาจะมาทีหลังหรือปัญญาจะมาก่อนสมาธิมาทีหลัง ทั้งสองอย่างนี้เป็นขึ้นจากจิตดวงเดียว การกำหนดพิจารณาทางสมาธิหรือทางปัญญาก็ตามการกำหนดภาวนาทางสมาธิก็ตามก็คือการบำรุงการส่งเสริมจิตใจดวงเดียวกัน ในนอกเหนือไปจากจิตดวงนี้ที่มีกิเลสเต็มอยู่ในตัวเองเลย การทำอุบายทุกอย่างก็เพื่อจะซักฟอก กล่อมเกลากิเลสกล่อมเกลาจิตใจของตนให้มีความสงบจากกิเลส และ ตัดขาดจากกิเลสไปได้โดยลำดับด้วยวิธีการในวิธีการเช่นสมาธิหรือปัญญา แต่เราชอบผู้ชอบคิดชอบอ่านเราไม่ชอบผู้นั่งเฝ้าลมอยู่เฉยๆแม้กำหนดลมหายใจของหรือบริกรรมต่างๆก็เผลอไปเผลอไป ไม่ สืบเนื่องติดต่อกันเป็นลำดับพอจะเป็นองค์สมาธิแห่งความสงบขึ้นมาได้ ถ้าจะพิจารณาทางสมาธิ ก็ให้จิตมีการสืบเนื่องมีสติติดต่อกับอารมณ์แห่งธรรมที่ตนกำหนดนั้น หรือกำหนดอานาปานสติก็ขอให้รู้ในเรื่องลม ที่ผ่านเข้าออกโดยสืบต่อเนื่องกันไปเป็นลำดับความสงบจะไม่ไปไหน เมื่อความรู้มาจดจ่ออยู่ในที่แห่งเดียวกันแล้วจะเป็นความสงบขึ้นมาให้รู้ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้ก็จะรู้ไม่เคยเห็นก็จะเห็น เพราะธรรมของจริงมีอยู่กับจิตนี้ไม่มีอยู่ในที่จุดอื่นคือความเผลอเรอทั้งหลาย ความมีสตินี่แหละจะเป็น เครื่องกวาดต้อน ธรรมทั้งหลายเข้ามาสู่ใจ เครื่องกวาดต้อนความสงบเข้ามาสู่ใจ เครื่องกวาดต้อนปัญญาให้เกิดขึ้นที่ใจและมีกำลังสามารถชำระกิเลสไปได้เป็นชั้นๆจนสาทะลุปุโปร่งไปหมด เราอย่าคิดถึงเรื่องอดีต อนาคต จนลืมสัจธรรมซึ่งเป็นเรือนแห่งมรรคผลนิพพานอันมีอยู่กับตัวของเรา เราไม่ต้องไปคาดการสถานที่ ว่าการนั้นสมัยนั้นท่านบรรลุมรรคผลนิพพานการนี้สมัยนี้ไม่มีผู้บรรลุมรรคผลนิพพานนี้เป็นความเข้าใจผิด 100% สถานที่ที่ท่านบรรลุนั้น เป็นสถานที่ของผู้มีความเพียรกลมกลืนไปกับสัจธรรมต่างหาก ผู้มีความเพียรกลมกลืนไปกับสัจธรรม จะอยู่ในสถานที่ใดสถานที่นั้นก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะผู้นั้นเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยอรรถด้วยธรรมด้วยข้อวัดปฏิบัติ ไม่ใช่สถานที่จะเป็นผู้เป็นธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบุคคลนั้นให้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่เป็นด้วยอำนาจของมรรคคือข้อปฏิบัติต่างหากที่เสกสรรผู้นั้นให้บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ว่าสมัยโน้นกับหรือสมัยนี้ สมัยใดๆก็เหมือนกัน ถ้าสัจธรรมยังกลมกลืนอยู่กับใจ โดยสม่ำเสมอแล้ว นั่นแหละ จะเป็นสถานที่เกิดแห่งมรรคผลนิพพานผู้นั้นแหละเป็นผู้จะทรงมรรคผลนิพพานได้ในวันหนึ่งแน่นอน เมื่อความสามารถเมื่อการบำรุงเพียงพอแล้วด้วยวิธีที่ถูกต้องนั้น จึงไม่สำคัญในเรื่องสถานที่การสมัย สำคัญอยู่ที่สัจธรรมที่พระพุทธเจ้าประทานไว้แล้ว ประทานไว้ว่าอย่างไรหนักสำคัญ เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรจึงจะถูกตามหลักโอวาทคำสั่งสอนของท่าน ถ้าขณะนี้ถูกขณะนี้ก็เป็นมงคลสำหรับเรา สถานที่นี้ก็เป็นมงคลสำหรับเรา กิริยาบถนี้ก็เป็นมงคลสำหรับเรา ขณะนี้ก็เป็นมงคลสำหรับเรา ถ้าตั้งผิดถ้าเผลอสติ ถ้ามันมีความเพียร ไม่ว่าสถานที่การเวลาและอิริยาบถเปล่าประโยชน์ทางนั้นไม่ว่าสมัยโน้นสมัยนี้ ไม่นิยมสิ่งเหล่านี้แต่นิยมความเพียรเป็นหลักสำคัญ ที่จะเป็นเครื่องยืนยัน กับมรรคผลนิพพานได้ มรรคคืออะไร เราก็ได้อ่านแล้ว สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมา ที่ไหนท่านมีอยู่ที่หัวใจเราผู้คิดค้นขึ้นมาไม่มีอยู่ในที่อื่นตำรับตำราก็มีแต่ชื่อของสัมมาทิฏฐิ เรื่องของปัญญาตัวปัญญาจริงๆอยู่กับคนผู้คิดค้นสัมมาสังกัปโปเป็นปัญญาเช่นเดียวกันก็เหมือนกัน มีอยู่กับบุคคลนั้นคิดค้น ทั้งแปดนี้มีอยู่กับตัว เราถ้าเราคิดค้นประเภทใดขึ้นมาประเภทนั้นก็เป็นของเรา เครื่องใช้ของเรา ให้ดำเนินไปด้วยความ ถ้าขาดอันนี้แล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดอ่านคัมภีร์จนหมดทั้งทุกคัมภีร์ก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะนั้นอาจที่อันนามของกิเลสตัณหาของอรรถของธรรมไม่ใช่จับตัวธรรมไม่ใช่ ดำเนินตามหลักธรรมการดำเนินตามหลักธรรมต้องดำเนินด้วยความเพียรมีสติสัมปชัญญะ มีปัญญาเป็นเครื่องดำเนินมีสติเป็นมีความเพียรเป็นเครื่องหนุนเสมออย่าให้ ท้อถอยอ่อนแอ นี่เป็นทางเดินทั้งครั้งพระพุทธเจ้า และสมัยปัจจุบันตลอดอดีตที่จะเป็นไปข้างหน้า ก็ต้องดำเนินอย่างนี้ถ้าผิดจากนี้แล้วใครจะอยู่ที่ไหนก็เป็นโมฆะไม่เกิดประโยชน์ นี่หลักรับรองเรื่องมรรคผลนิพพานมีอยู่ที่ความเพียร ไม่มีอันใดบกพร่องเวลานี้บกพร่องเฉพาะกำลังของเราที่ยังไม่สามารถอาจเอื้อมเท่านั้นเอง มรรคผลนิพพานจึงไม่ปรากฏแก่ใจของเราอย่างเต็มที่ดังครั้งพุทธกาลที่ท่านปรากฏมาแล้ว ขอให้พากันทำความเข้าใจกับตน ยิ่งกว่าจะไป คาบโน้นคาบนี้ตามที่ตามสถานตามเวลา วันหนึ่งจะพิจารณาเรื่องร่างกายกี่รอบกี่ครั้งกี่ได้พิจารณาลงไป เอาให้แหลกกระจายไปหมด ตั้งขึ้นมา กำหนดทำลายลงไป เอามันเห็นชัดเจนกี่ร้อยครั้งก็ตามเถอะ ไม่เป็นการล้าสมัยไม่เป็นการเกินไป จนกว่าว่าจิตของเรามันเหนื่อย มันจะพักมันก็พักได้สบาย ถ้าจิตทำงาน ด้วยกายคตาสติแล้ว เหนื่อยก็เหนื่อยเพื่อจะพักเป็นความสงบเย็นใจไม่ใช่เหนื่อยเหมือนอย่างทำงานคิดอ่านทั้งหลายนั้นแล้วทำความเดือดร้อนแก่ตนเองอย่างนั้น จิตถ้าเห็นชัดในสิ่งทั้งหลายแล้วกลับตัวเข้ามาสู่ความสงบไม่วุ่นวายกับอารมณ์ใดๆมีอำนาจของปัญญา สกัดลากต้อนจิตใจให้เข้าสู่ความสงบ และให้สู่ความจริงได้ สติปัญญาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่เราจะมองข้ามไปข้ามไป นั่งภาวนาก็ไม่เรื่องอะไรราวอะไรเพราะไม่มีสติ เรียนธรรมคือเรียนดูหัวใจของตัวเอง มันคิดเรื่องอะไรบ้างดู คิดถูกหรือคิดผิด นี่แหละธรรมแท้อยู่ที่ใจความผิดความถูกอยู่ที่ใจ เรียนตรงนี้จบแล้วไม่สงสัยโลกไหนๆทั้งนั้น พอเข้าใจเรื่องจิตโดยสมบูรณ์แล้วก็เป็นอันว่าเข้าใจโลกโดยสมบูรณ์ ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมกับสิ่งใดๆทั้งหมดบรรดาที่มีอยู่ในโลกนี้อยู่ด้วยสันติธรรม คือความสงบเยือกเย็นความพอตัว ไม่มีการไม่มีสถานที่เวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีอดีตอนาคตที่เข้ามาก่อกวนวุ่นวายให้เดือดร้อนว่าไปสถานที่นั้นจิตจะเป็นยังไงไปสถานที่นี้จิตจะเป็นยังไง จะไปเกิดเป็นอะไรอะไรบ้าง ในภพข้างหน้าไม่วุ่นทั้งนั้น เพราะทราบอยู่กับตัวเองแล้วว่าพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีทางสงสัยทั้งอดีตอนาคต เรื่องกำเนิดเกิดสถานที่ไหนไม่สงสัย ความสุขความทุกข์ที่จะเป็นมาข้างหน้าคืออนาคตนั้นเป็นมาอย่างไรไม่สงสัยเพราะปัจจุบันมีสมบูรณ์เต็มที่ อดีตอนาคตไม่มีอะไรที่จะแทรกเข้ามาในสิ่งที่สมบูรณ์เต็มที่ได้แล้วได้อีก นั่นผลแห่งการปฏิบัติเป็นอย่างนี้ จากพิจารณาข้างนอกก็ได้ ร่างกายมีทั้งข้างนอกข้างใน อสุภะมรรค มีทั้งข้างนอกข้างในสมุทัยมีได้ทั้งข้างนอกข้างใน ที่ท่านสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้าก็เพื่อจะให้ไปดูสภาพนั้นเปรียบเทียบเทียงกับสภาพของตนเอง ป่าช้าผีดิบผีสุกผีตายเก่าตายใหม่ก็คือเรื่องความตายเป็นสัจธรรมด้วยกัน อยู่ภายในร่างกายของเรานี้จะเป็นตัวสัจธรรมพิจารณาเห็นเรื่องซากอสุภะซากศพ ที่มีอยู่ภายในตัวของเรานี้ก็ไม่ทราบว่าศพอะไรบ้าง ศพเป็ดศพไก่ศพอุ้ยกี่ประเภทเต็มอย่างนี้หมดฝังอยู่นี้แหละ ถ่ายเทกันทุกวันทุกวัน และตัวของเราก็เป็นซากศพอันหนึ่งแล้วบรรจุซากศพทั้งหลายเอาไว้ มันมีความสวยงามมีความ สะอาดที่ตรงไหน ถ้าดูตามหลักความจริงที่มีอยู่นี้แล้วเราจะไม่สงสัยไม่ว่าร่างใด ที่คลายดูให้มันหมด ด้วยอำนาจของปัญญา แทงทะลุไปหมดแล้วหายกังวล ใจสงบเอง ที่ไม่สงบก็เพราะความวุ่นวายกับสิ่งเหล่านี้ หมายเอาแต่งเอา ว่านั่นจะเป็นอย่างนั้นนี้เป็นอย่างนี้ซึ่งไม่ตรงกับความจริงและนั่นแหละความจอมปลอมที่คิดขึ้นมานั่นแหละเป็นเครื่องหลอกลวงตัวจิตใจให้เดือดร้อนวุ่นวายอยู่เสมอไม่ใช่อะไรมาก่อกวนจิตของเราเองก่อกวนเรา เรียนให้รู้ตลอดทั่วถึงในใจนี้ เรียนธรรมคือเรียนตัวเองรู้เรื่องของตัวเองให้ชัดเจน ไปไหนมาไหนให้มีสติสตัง อยู่กับความเพียรมีสติอยู่เสมอ สัมปชัญญะเป็นความรู้สึกอยู่ภายในตัวเสมอก็ชื่อว่าไม่ขาดความเพียร ระลึกรู้ในสิ่งที่ตนพิจารณาเสมอ ปัญญาพิจารณาให้ควรดู ภายนอกภายในเบื้องสูงเบื้องต่ำเดี๋ยวข้างบนข้างล่าง ด้านขวางสถานกลางดูทั้งข้างนอกข้างใน มันไม่มีอะไรผิดกันเหมือนเหมือนกันหมด ถ้าดูละเอียดถี่ถ้วนแล้วมันก็หายกังวล จิตใจก็สงบร่มเย็นสบายใจสบายแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายหมดคนเรา ร้อนวุ่นวายหาที่นั่นว่าจะสะดวกหาที่นี่ว่าจะสบาย เพราะใจสบายอยู่แล้วอยู่ที่ไหนก็สบายถ้าใจร้อนแล้วอยู่ไหนมันก็ร้อน ว่าที่นั่นจะดีที่นี่จะสะดวกสบายไปแล้วก็เท่าเดิม เท่าเดิมเท่าเดิมเพราะจิตมันหลอกไป ตัวหลอกไม่ใช่ของดี หลอกให้ได้รับความทุกข์เท่านั้น ต่างองต่างอยู่ประกอบความภาคความเพียร อย่าวุ่นกันอย่ายุ่งกันอย่าเที่ยวคุยกัน อยู่คนเดียวนั่นแหละมันสนุกดูตัวเอง พิจารณากับตัวเอง มันรู้เรื่องรู้ราว ท่านปัญญาอธิบายให้เพื่อนฟังเอาตัวนี้ก่อน